สวัสดีครับที่นี่ ร้อยแปด ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้ผม เห็นเป็นหน้าร้อนนะนะก็ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เข้ากับหน้าแล้วนะเป็น Citra Thai Aura Perfume Body Gel ครับ Deep Sea นี่เป็นของ Citra แบบนี้ครับ ในรุ่นที่ผมได้มาอยู่ในมือก็จะเป็น Inspired by Krabi ก็เป็นความหอม เป็นเจลน้ำหอมนะครับที่ เขาเขียนไว้ว่าเพื่อผิวดูฉ่ำน้ำโกลสวยและหอมนานตลอดวัน เดี๋ยวมาลองใช้กันดูเลยละกัน ปกติก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยได้ใช้ เครื่องสำอางประทินโฉมอะไรพวกนี้แต่ก็ได้มารีวิวก็จะรีวิวให้ ดูกันละกันเขาบอกว่าหอมนานตลอดวัน เจลใสไม่เหนียว มีวิตามินด้วยนะครับมีมอยเจอไรเซอร์ เป็นของ Citra นะครับลิงก์ที่จำหน่ายก็เดี๋ยวมีแปะไว้ให้ดู ก็จะ กี่ มิลลิลิตร วะสองร้อยมิลลิลิตร เนื้อเจลก็จะประมาณนี้นะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวลองให้ดู ก็เหมาะครับเพราะมันเป็นเจลน้ำหอม อ่ากลิ่นหอมอยู่ครับหอมหอม ก็ทาได้ทั้งตัวเหมาะนะไปเที่ยวทะเลอะไรพวกนี้จริงๆมันมีอยู่หลายกลิ่นก็เดี๋ยวเข้าไปดูในลิงก์เอาเอง ทำไม เขาไม่ให้กูรีวิวพวกมีดสปาร์ต้าอะไรประมาณนี้ หรือเป็นหมวกไอโม่ง บีบแต่ทำไมอ่ะ นี่ครับหอม กลิ่นก็จะประมาณนี้ เนี่ยเขาเขียนไว้อย่างนี้จริงๆคุณสมบัติ แล้วก็ ก็ซิต้านะ เป็นเจลน้ำหอมก็ดีนะเราไม่ไม่ต้องใช้น้ำหอมให้มันหอมแบบจาก ธรรมชาติของมัน ประมาณนี้ เข้ากับคอนเซปต์ที่ผมกำลังโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในกระบี่ตอนนี้เลยนะครับ เริ่มไม่เหนียวจริงแต่แห้งละ เจลน้ำหอมบำรุงผิว อยู่ในลิงก์นะครับทั้ง Lazada และ Shopee ไปลองดูครับ บ๊ายบาย